ฮัลโหลทุกคน วันนี้เรามาวิ่งออกกำลังกาย ดูวิวซะก่อน แทนแทนโน่น วันนี้เรามาวิ่งออกกำลังกายบริเวณเลียบชายทะเลนะครับชลบุรีสะพานชลมาศวิถีนะครับ ดูวิวนะทุกคนนะโน่นมีเรือด้วยอ่ะเราจะวิ่งชมบรรยากาศไปก่อนเรื่อยๆนะครับ ตามมาเลย <laughs> โอ้โหบรรยากาศดีมาก ลมพัดดูหัวล้านเลย เงาแฟบไปดูวิวทุกคน เดี๋ยวจะปรับให้ดูนั่นนะครับ คนเยอะเลยวันนี้ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ <laughs> โอ้ยบรรยากาศเริ่มหนาวแล้วนะ นี่
ฟังอยู่ทั้งแถบเลย
ดู เดี๋ยวเราจะปรับมุมกล้องนะครับ นี่ คนจะเยอะนะครับ มันจะยาวหลายกิโลนะครับ สะพาน วันนี้เราจะวิ่งเบาๆนะครับ ชมวิวทะเลไปด้วย นี่ทุกคน ทั้งวิ่งทั้งเดินแล้วนะ นี่มองไปด้านหลัง นู่นทอดยาวไปโน่น คนวิ่งทุกจุดเลยนะครับทุกคน วันนี้เราขับรถมา มอไซค์มาวิ่งนะครับ ดูเรือนะครับวิวอ่ะชมวิวไปด้วย วิ่งไปด้วยโน่น ตะวันทอแสง สวยงามมากครับทุกคน ใครมีโอกาสก็มาวิ่งกันนะครับ ไปต่อ <laughs> เป็นไงบ้างครับทุกคนน่ามาวิ่งไหม ถ้าใครมีเวลาก็มาวิ่งนะครับ ส่วนผมอยู่ใกล้นิดเดียว แต่จะมาวิ่งได้ก็เป็นวันอาทิตย์นะฮะวันหยุด เพราะว่าวันทำงานต้องเตรียมตัวทำงานครับทุกคนอ่ะวิ่งไปวิ่งทั้งสวนเลนได้นะ จะมีขอบฟุตบาทสะพานให้โอ้ยสวยทุกคน หาเวลามาวิ่งนะฮะนี่หรือปั่นจักรยานก็ได้เขามีเฉพาะนะครับเลนเฉพาะจักรยานให้ นี่ทุกคน ผ่านไปแล้วจักรยาน <laughs> อ่ะ ไปด้วยนะครับทุกคน เก็บบรรยากาศมาฝากทุกคน วิ่งได้ ถ้าคนวิ่งเยอะ จะเป็นโซนทางบางทรายนะฮะ อ่ะ วันนี้เก็บบรรยากาศนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ มาวิ่งบ่อย รู้สึกตอนนี้ผมจะมาวิ่งเปลี่ยนสถานที่ไปนะครับ อ่ะ ฝากไว้แค่นี้ก่อน คลิปหน้าติดตามรับชม กดแชร์กดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ